สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะหวัดดี
ับ
FC ซุผู้ซุคนเนาะค่ะกำลังติดตาม
ครับผม
มื้อนี้เป็นวันที่ 14 พฤศจิกายนเนาะค่ะ 14 พฤศจิกา
ครับ
2567 มื้ออื่นนางรำเตรียมพร้อมเด้อนะคะ ไปรำบวงสรวงหรือว่ารำถวายคือเก่า
ครับผม
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นวันเพ็ญ15ค่ำเป็นวันลอยกระทงพร้อมเนาะ
ครับผม
ก็สิได้ไปนั่งภาวนากับช่างเสยเนาะค่ะ
อื มครับผม
แปลกอยู่เดะมื้อวานนี่แม่ครูไปหาย่าเนาะ
ครับ
แม่ครูไปหาย่าก็ว่าย่า อั่นขอแหน่จัก สองทุ่มครึ่ง ว่าค่าอาหารการกินแหน่พอได้อันนั้นเลาก็เลยว่า70เนาะค่ะ
โอ้ครับ
70แม่ครูก็เอาถึงบ่ถึงรายการ
ครับผม
<laughs> คันถึงรายการก็สิไคอยู่ก็เพิ่นก็ให้อยู่เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะค่ะวันที่15แม่ครูก็สิไปภาวนาอันนี้ก็คือ FC เพิ่นห้อยแขนมานะคะสาธุให้โชคให้หมานอันนี้ของยิ้ม
ครับผม ครับผม <clears throat> ครับผม
ค่ะพร้อมกับของแตงโมเนาะค่ะเปิด รายชื่อให้ปู่เบิ่งนะคะสาธุค่ะทั้งของยิ้มทั้งแตงโม
ครับ
ค่ะนี่ล่ะบางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะมันก็เกิดขึ้นได้ ห่าลางเที่ยแม่ครูก็ไปจั่งซั้นล่ะคือมีแนวกระตุ้นจั่งซี้น่ะค่ะมีแนวกระตุ้นเพิ่นว่า19ห่าเที่ยแม่ครูก็เว้าออกมามันก็แม่น แต่มื้ออื่นวันที่15เป็นวันเพ็ญ15ค่ำ ช่างเสยว่ามันจั่งสิเต็มว่าซั้นพอดีเปิดองค์ย่าวันที่28นะคะ
อื ม ครับผม
วันที่28แต่เราไปลงอยู่ในบันทึกลงอันนั้นก็ว่าถวายวันที่29จั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
แต่ว่ามื้อเรารำถวายก็คือ28เนาะค่ะ
ครับ
นั่นล่ะบัดนี้แม่ครูก็สิไป นั่งเนาะค่ะนั่งกับช่างเสยนั่นล่ะเพิ่นว่าไปภาวนาให้เพิ่นเพราะว่าช่างเสยเพิ่นสร้างเรียบร้อยแล้วจั่งซี้เหลือแต่แม่ครูสิปูกระเบื้องท่าช่างเสยว่างก่อนเพราะว่าเลาเฮ็ดอยู่นี่อยู่เจดีย์แหมเจดีย์ก็พญานาคสององค์เนาะค่ะ
นั่ง ภาวนาเนาะครับ ครับผมอืม ครับผม
พญานาคสององค์แล้วแล้วแต่ว่าบ่ทันลงสีก็สิลงสีทองว่าซั้น
ครับ ครับผมสีทองอืม
ช่างเสยว่าสีทองแม่ครูว่าซั้นผมเพิ่นเห็นน่ะเนาะเพิ่นเห็นในเส้นเพิ่น
อื มครับผม
แล้วก็มีองค์พระประธานองค์ข้างในน่ะค่ะ ไอ้ว่ากำลังก่อฐานไว้ ก็หางบอยู่ปู่หั้นดอกใจเย็นเย็น <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันร่อยหรอแล้วเดะปู่คันปู่บ่ให้ก็สร้างบ่แล้วเดะแม่ครูว่าเนาะ
แม่นครับ
ก็ขอเพื่อ FC นำมื้ออื่นแม่ครูก็สิ พาทีมงานเรานั่นล่ะค่ะไปรำถวายนะคะสักการะกราบไหว้สิ่งที่เราเฮ็ดเราสร้างมาหลายสิ่งหลายอย่างอยู่วัดป่าบ้านมืดก็ได้
ครับผม
ค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ก็นี่ล่ะคันว่าบ่มีจริงก็เปิดเคียงอยู่หั้นเด้ปู่ก็ได้เปิดเพลงอยู่ในรถ
ครับ <chuckles> ครับช่วย FC
บัก บักเบนเพิ่นก็อยู่หั้นล่ะเปิดอยู่หั้นว่าแต่แม่ครูจอดรถปิดเคียงปิดหยังเรียบร้อยล็อกเรียบร้อย
เออ ครับผม <chuckles> <chuckles>
ก็เปิดอยู่หั้นล่ะคันแม่ครูบ่เอาแฟลชไดรฟ์ออก ก็เปิดอยู่หั้น
<chuckles> เออ
แต่เก่าก็บ่มี ให้ว่าตกมาแต่พันออกพรรษา
เออ
ฟังเพลง ขับรถเล่นรถ บ่จักเปิดประตู
ออก <chuckles> ออกพรรษามานี่ <chuckles> แต่สร้างองค์ย่าแล้วเนาะครับ
จ้ะแต่สร้างถวายองค์เจ้าย่าแล้ว
ปู่ ครับ
เพิ่นก็รถมีแผงๆแม่ครูว่าสิไปเขาเช็กให้
ครับ
เขาว่าเช็กจั่งใดมันบ่เป็นหยัง
อื
เพราะว่าระบบไฟอิหยัง
ม
คันมีอิหยังขัดข้องรถบักเบนซ์นี่มันสิเตือนเลย
มันสิเตือนครับ ครับผม
แต่อย่างเรารถแวบอิหยังก็เป็น
ครับ สิลงคุกก็ยังเตือนอยู่นั่น
บัดนี้ เวลาแม่ครูจอดปั๊บแม่นบ่ กดปั๊บ แล้วก็คือการปิด
ครับ
สวิตช์ ปิดทุกอย่าง แล้วก็แม่ครูก็มากดทางนอกก็ปิด แล้วกระจกก็งุบเข้าเรียบร้อยนะคะนั่งแด่จัก
ครับ
10 นาที 20 นาที เพลงเปิดอีกแล้ว เปิดก่อนแม่ครูสิขึ้นรถ
<chuckles>
ห่าลางเที่ยรถบ่ทันติดก็เปิดเอา
เออ <chuckles>
นี่ล่ะมันเป็นตาเงิดหม้องนี้ล่ะ มีมื้อนั้นเนาะ แม่ย่าเลานั่งอยู่ทางหน้าก็ยังว่า อั่นแม่ครูพัดบ่ล็อกรถบาดนี้ แต่ว่าเอาถิ้มไว้หมดมื้อ แต่ว่าบ่ล็อก
ครับ
แต่ก็บ่เป็นหยัง เพลงก็บ่เปิด เพราะว่าแม่ครูดึงแฟลชไดรฟ์ออก
ครับ
บัดนี้แม่ย่านั่งอยู่ประมาณทุ่มกว่าๆ บัดนี้จั่งใดก็ เสียง อั่น บัดนี้ไฟวาบว่าซั้น เลาก้มอยู่บัดทีแรก เลาเลยเงยหน้าวาบเทื่อที่สอง
เออ
ปิดประตูดังกึบ เลาก็แล่นรถ <laughs> หอบผ้าแล่นเข้าไปในห้อง
<chuckles>
แม่ครู แม่ครู ได้เล่นกุญแจรถปู่บ่
อืม
เล่นจั่งใดผู้หนึ่งนอนอยู่ในห้องหั้นแหล้ว
อืม
ก็ได้ออกมาเบิ่งนี่ล่ะ คันบ่มีเพลงก็มีแนวอื่น <chuckles> เพิ่นแสดงว่าให้ลูกหลานเห็น
ครับผม <chuckles> ครับ
ให้ลูกหลานรู้จักว่าปู่ยังอยู่คือเก่าหั้นล่ะ
ครับผม
ไปไสมาไสนำแม่ครู ปู่รับรู้หมด แล้วก็ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็รับรู้หมดเนาะค่ะ อธิษฐานหรือว่าฝากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาเพิ่นก็รู้เด้อค่ะเด้อ บ่ต้องคิดว่าปู่บ่รู้เนาะค่ะเพิ่นรู้หมดนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่าเราสิเบิกได้บ่ได้งวดนี้
ครับผม
แต่แม่ครูก็ภาวนาคันเบิกบ่ได้ปู่เอ้ย สิเอาบักเบนซ์ปู่ล่ะไปจำบ่ได้
อือฮึ
<laughs> จั่งซั้นก็เอาม้าแดงปู่ล่ะ
<chuckles>
เฮ็ดบ่ได้เด็ดขาด พ่อบ่ให้เฮ็ดพู้นน่ะ พ่อสิให้อยู่พั้นว่าเดะ
เออ ครับ <chuckles>
เออ สิให้ก็ให้หั้นดอก ก็มีแต่เว้าดู๋ดู๋อยู่นั่นเดะ ยิ้ม 90 60 อยู่นี่ล่ะเนาะ
ครับ ครับ 90 60
เออ 90 60 19 90 19 90 อยู่นี่ เวลาเพิ่นมามื้อเช้านี้ FC เพิ่นมาก็บอกว่าเติมน้ำมัน 19 90 เจดีย์
ครับ <chuckles>
19 ยอด เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
อันนี้ล่ะเพิ่นก็
แล้ว <clears throat> ก็ FC มาจากสวีเดน ปู่เพิ่นให้
เออ
16
เออ เพิ่นให้ 16 ติผู้นี้
ครับ 16
16 คำว่า 16 คือ 10 แล้วก็ 6 106 ก็เป็นไปได้รถยิ้มนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
หมุนเล่นอยู่นี่ล่ะ 106 นั่นล่ะ
ครับ 1606
ค่ะ คันว่า 90 ก็ เลาก็ว่า 90 190 จั่งซี้ล่ะ
ครับอืมครับ
เราก็สับเอาเนาะ แต่ว่าก็หยิบจับไว้ แม่ครูก็หยิบจับมี 97 มี 70 มี 17 นะคะ แต่ว่าแปลกอยู่เดะมื้อคืนแม่ครูไปกอดย่าทางด้านหลังย่า เว้าดีดีตัวใด 70 เลาว่า
70
70 เลาว่า
อื
ออกปากแม่ครู แต่ว่ามันไปออกอันนั้นเนาะ
ม
ออก สองทุ่มครึ่ง
ครับ สองทุ่มครึ่ง
รึสิแม่นอั่น เพิ่นให้ตัวนั้นก็บ่จัก
ครับ
แต่ว่าก็ถิ้มบ่ได้คือเก่า แม่ครูก็หยิบจับไว้คือเก่า 17 70
ครับ <chuckles>
ค่ะ
นาคน้อยพ่อรอมาเด้บัดนี้เว้าเรื่องความฝันนาคน้อยกันเด้อบัดนี้
ครับ
นาคน้อยขึ้นมา โอ๊ย มื้อคืนแม่ครูฝันเห็นรถคันแดงว่าซั่น รถคันแดงปู่ขี่รถไปเขา บัดนี้เขาสาดน้ำใส่ คือว่าคือตกน้ำคือหยังนี่ล่ะ แกเว้าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
รถม้าแดงปู่ 2071 เด้อค่ะ นั่นล่ะ อันความฝันแม่ครูมื้อวานบ่ได้เว้าออกคลิป แต่ว่าลงกลุ่มเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ฝันว่าจั่งซี้ ฝันว่าขี่รถไปกับเอก ตอนแรกเอกเป็นผู้ขับ บัดทีนี้เอกเลย โอ้ย ไปปล่อยปลากันว่าซั่น ไปปล่อยปลา บัดนี้รถผัดอยู่เทิงโนนจั่งซี้แหม รถผัดไหลลง บัดนี้ลง แม่ครูฮ้องว่าซั่น โอ้ย ย้านหลาย เอกเลยว่าดึงเบรกมือขึ้น ก็เลยดึงเบรกมือ แม่ครูเลยเป็นผู้ไปขับเด้บัดนี้
ครับผม
หลับตาขับ ย้านหลาย มันสูงคักเด้ เนิน บัดนี้มันเป็นคือไม้มีสองแผ่นจั่งซี้แหม แล้วก็มีรถคันทางหน้า เอาไปนำเขา หลับตา มันสิตกบ่ มันก็บ่ตก บ่ตกหลุม บ่ตกหยัง แต่ว่าก็เลื่อนไป เลขรถเอกตัวใดก็เยี่ยม 4 อิหยังก่อน
6241 ครับ
เออ 624 มื้อวานออกสามตัวก็ออกยามมื้อแลงออกวันนั้น
ครับ
ค่ะ แต่แม่ครูลงกลุ่ม แต่ว่าก็มีผู้ใดอยู่
ครับ
ค่ะ อาจจะ แต่ว่ากันไว้ก็ดี แต่ว่าแม่ครูบ่มัก บ่มัก เว้าอีหลี เลขรถเอกบ่มัก 6
ครับ
คันมักก็สิ 42 เพราะว่าเลขแม่ครูเฮ็ดมาแล้วได้ 2 กับ 7 แหม
ครับ 2 กับ 7
2 กับ 7 ให้มันตรงกับ 24 เนาะ
ครับผม
ค่ะ 24 26 แต่ว่าบ่มัก บ่มัก 26 ว่าสิบ่เอาอยู่เด้
ครับ ครับ มื้ออื่นเนาะครับ เป็นมื้อวันพระ
เออ เป็นวันพระ มื้ออื่นวันพระ แต่ว่าก็สิได้ไปรำ
ครับ แม่ครู
สิขังอยู่ดอกปู่สิให้ดอก
ครับ
มื้ออื่นจั่งใดก็ได้ บ่ได้ วันเพ็ญเดือน 12 แม่นบ่
ครับ
วัน 15 ค่ำ 15 ค่ำ มันเป็นวันเพ็ญ เพิ่นว่ามันให้ว่ามื้อนั้นสิเป็นมื้อเต็มเลย ช่างเสยเพิ่นเห็นของเพิ่นเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ
สาธุ แม่ครูให้เป็นแค่แนวทาง อันนี้ก็บ่ได้ว่าให้คนงมงายจั่งใด
ครับ ครับผม
เนาะค่ะ อันนี้มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
ครับ
ที่บ่สามารถสิบังคับกันได้ว่าห้ามเชื่อจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
แต่ว่าแม่ครูก็เชื่อในสิ่งที่แม่ครูเห็นนั่นแหละ
ครับ เพราะว่าพระพุทธรูปหยังมาก็มีมาไว้ให้ไหว้ให้หยังเนาะครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
แม่น ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดไว้ คู่มื้อนี่แม่ครูเฮ็ดก็เพื่อทุกคนเนาะค่ะบ่แม่นว่าเป็นของแม่ครู
ครับ ครับผม
บ่แม่นเป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง คือเฮ็ดให้เพิ่นได้จารึกไว้ แล้วก็ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้เห็นตัวอย่างคือนรกจั่งซี้
ครับ
แม่นบ่ เมืองนรก เมืองสวรรค์ก็คือมหาเจดีย์ มหาเจดีย์บ่แม่นสร้างง่ายๆเด้ค่ะ บ่เสร็จง่ายดอกเด้
ครับ
ส่วนสิยกช่อฟ้าแม่นบ่
ครับผม
ส่วนสิยกอันอิหยังก็เก้าฉัตร เออ
ครับ
ยอดฉัตร
ยอดฉัตรครับ
ยอดฉัตรเก้าชั้นเนาะค่ะ
ครับผม
สิได้เอารถอิหยังก็เพิ่นเอิ้น
รถเครนครับผม
รถเครนเนาะค่ะ มื้อนั้นล่ะ เอฟซีก็สิได้มาร่วมมา
ครับผม
เบิ่งนะคะ เพิ่นยกขึ้นเนาะค่ะ ให้ว่าเก้าชั้นบ่แม่นธรรมดา
ครับ
ให้ว่าบุญหลายนะคะ ถือว่าบุญหลายแล้วล่ะ สุดยอดแล้วล่ะสุดยอด
ครับ สร้างบ่พอปีครับ ครับโอ๊ย
คัน
บ่รู้แล้ว
แม่นปู่บ่เลาบ่ปลีกตัวให้ช่างเสยไปสร้างพญานาคก็สิแล้วแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้บัดนี้แม่ครูก็เลยปลีกตัวนี้มาเฮ็ดแล้วก็เอางบมาเฮ็ดมันก็
ครับ ครับ ครับ
งบก็ร่อยหรอบาดนี้ก็สิเบิกปู่มื้ออื่นมื้อฮื้อ <chuckles> ค่ะก็สิเบิกปู่เท่านั้นล่ะเนาะอันปู่เพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นเห็นซุมไทเราตาดำๆเนี่ย <laughs> ซุผู้ซุคนลูกหลานเพิ่นหลิโตนชาติเพิ่นก็สิให้เนาะ
ครับผม <chuckles> ครับ <chuckles> ครับผม
ให้ก็คือคำว่าเพิ่นให้คือให้เป็นตัวเลขตัวเบอร์ให้เราไปเสี่ยงโชคเอาเนาะค่ะ
คันปู่บ่ให้มันก็สร้างบ่ได้เนาะครับ
แม่นจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนั่นล่ะค่ะอันแนวมันบ่ผิดกฎหมายเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะบางเทื่อบางทีผู้ลางคนก็ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองก็มีที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็ท้ายสองตัวท้ายหน้าสามตัวท้ายสามตัวจั่งซี้แม่ครูก็เคยได้มาแล้วนะคะรางวัลที่ห้าแม่ครูก็เคยได้รางวัลที่สี่ก็เคยได้รางวัล
ครับ ครับ ที่ 3 นะซุนั้นครับ
ที่สามก็ได้
5 ใบครับซุนั้น
ค่ะห้าใบแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งแม่ครูบ่ทันได้
ครับ <chuckles>
<laughs> สิขอปู่งวดนี้ล่ะขอแหน่
ครับผม <chuckles>
ก็ ขอรางวัลที่หนึ่งปู่มันจั่งสิได้สร้างมันสิสำเร็จเนาะ
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็เป็นเสาหลักให้คือว่าล่ะ
ครับผม
ก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นล่ะค่ะแม่นว่าบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งท้ายสองตัวก็ยังดีเนาะค่ะ
แม่นแม่ครูได้ FC ก็ต้องได้ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน
ค่ะมันได้ก็ได้นำกันเพราะว่าแม่ครูก็เว้าสู่ฟังเพราะว่าแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางคือกันเนาะค่ะแนวทางแล้วก็พินิจพิจารณาเบิ่งวิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
สิเป็นทางช่องเอกช่องสองวะอันล่ะค่ะ ยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยณัชชาพาโชคแล้วก็ทางน้องไอ้นะคะ
ครับผม
นี่ล่ะบางเทื่อบางทีสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นออกพรรษาลาพระเจ้าเพราะว่าปู่ก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูเฮ็ดเนาะค่ะถึงสร้างองค์เจ้าย่าสำเร็จเสร็จสิ้นแต่ว่าเบิกบุญบ่ทันได้เบิกทรัพย์สินบ่ทันได้ก็สิแม่นมื้อวันที่16นี่ล่ะสิเบิกได้
ครับผม
เพิ่นจองไว้แล้วเด้อค่ะเด้อคันถึงวันที่16นี่ปู่เลาสิให้เฮ็ดแล้วเลาสิเอากลองยาวเนาะค่ะมีกลองยาวแล้วก็สิมีหมอลำของแม่ครู
อ๋อครับ ครับผม ครับผม
ลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์นั่นล่ะค่ะก็สิมีอาจารย์สมจิต
อืม
บ่อทอง
ครับ
มารำเนาะค่ะคันได้โชคเด้อค่ะวันที่16เว้าไว้
ครับ ครับผม
ก็มีเจ้าภาพเนาะค่ะเจ้าภาพร่วมกัน
ครับ <chuckles>
<laughs> เจ้าภาพร่วมกันอธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
แต่ปู่ก็อยากให้ลูกหลานมาม่วนมาซื่นมาฟ้อนใส่กลองยาวแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดสร้างเนาะค่ะสร้างมหาเจดีย์นั่นล่ะค่ะเพราะว่ามันสิได้ต่อเติมหลายเด้อเนาะอิ่มเนาะ
ครับผม ต่อเติมได้ครับ
ให้ว่าพญานาคก็บ่ทันจ่ายแม่แต่เพิ่นเฮ็ดไปก่อน
ครับ ครับ
พญานาคแล้วก็ฐานพระแล้วก็พระพุทธรูปใหญ่นะคะ
ครับผม
ก็สิหลายอย่างอยู่ดอกค่ะแล้วก็มีองครักษ์เพิ่นสี่องค์แล้วก็สิเททั้งข้าง
ครับ พระพุทธ ก็ต้องมีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะครับ
แม่นแล้วเทรอบข้างพร้อม
ครับ
แม่ครูก็สิให้ทุบอันอิหยังเกาะอันนั้นพระน่ะเออกุฏิพระ
ครับผม
เพราะว่าแม่ครูเฮ็ดไว้สามห้องแม่นบ่ค่ะ
กุฏิที่สร้างขึ้นมาครับ
เออเออนั่นล่ะสร้างใหม่นั่นล่ะแต่ว่าแม่ครูสิได้ทุบเพราะมันอยู่จ้อกัน
ครับ ครับ ก็คือได้รื้อออก
เพราะว่าเวลาเรามีการมีงานหยังอยากย่างรอบอ้อมโบสถ์นะอ้อม
ครับผม
เจดีย์นี่มันสิย่างบ่ได้มันสิบ่สวยงามแม่ครูก็เลยว่าสิเฮ็ดใหม่
ครับ
อั่นปู่เลาก็ขอให้ปู่เสียงน้อยเอ้อสิไปต่อเติมพอดีล่ะซั้น
อา
มันหัวก็ได้บุญนำกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะอธิษฐานจิตไปนำกันเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้ออื่นผู้ใดอยากมาร่วมอยากเฮ็ดเป็นโรงทานเนาะค่ะแต่ว่าโรงทานงวดนี้เงียบเหงาปลาร้าปู่ก็บ่ออก
ครับ ครับผม อา
<laughs> ปลาร้าแม่ครูก็บ่ออกแต่ว่า
ค่ะ
FC เพิ่นมาเพิ่นก็หิ้วเมียดอกผู้ละ2-3แพ็กอยู่เนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ช่วยอยู่ก็บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวงวดหน้าจั่งว่าใหม่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สำหรับงวดนี้ก็มื้ออื่นรอลุ้นเนาะค่ะปู่สิให้แม่ครูไปจุดธูปบ่หรือจั่งใดก็ฟังเบิ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เอาเพียงแค่นี้นะคะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์เนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมีตัวใดแหน่ยิ้มมี1มี 106
ครับผม 16 ครับ ครับผม
ค่ะ
มี
กับลายเซ็นครับ
กับลายเซ็น
ครับ ลาย
ยิ้มๆถ่ายไป
ครับผม ลายเซ็น
ไปละลายเซ็น
ครับผม
มีลายเซ็นปู่เลาเขียนจั่งใดบุ
เอาผู้ใดเอาไป
<coughs> ลายเซ็นเขียนไว้เพิ่นมาหาปู่เพิ่นว่าขอลายเซ็นขอลายเซ็นคนหล่อแหน่ว่าซั้น
ครับ อันนี้เป็นลายเซ็นปู่ครับ <chuckles>
เห็นดีแล้วเนาะ
ครับ
เนี่ย
ด้านนี้แหละครับ
16 พย
แม่นอยู่
นี่ครับ
นี่ล่ะลายเซ็นปู่
เดี๋ยวมาพูดจะไปดูครับ นี่ลายเซ็นปู่นะครับเด้อ ลายมือผู้เฒ่าเป็นจั่งซี้ล่ะครับ
ก็เป็นจั่งซี้ล่ะเลาเขียนกลับด้าน
ครับผม
ให้ว่าเขียนด้านซ้าย
ยิ้มว่าพอเฒ่าที่ยิ้มแล้ว
ครับ
แต่ว่าแม่ครูเขียนด้านขวาแต่ปู่เลาเขียนด้านซ้าย
สิเขียน
ครับ ลายมือคนหล่อครับ
ลายมือแม่ครูตาลายมือคนหล่อไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ อื
นี่พินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อนี่ล่ะของปู่
มลายมือ ครับผม ครับ
76ก็ได้79ก็ได้เนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งนะคะเพิ่งเขียนมื้อเช้าเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
<laughs> ลายเซ็นแต่เก่าเลาเขียนแต่เลขศูนย์งวดนี้เลาบ่เขียนเลขศูนย์ใส่เลย
ค่ะ
ครับ <chuckles>
ก็คันนั้นก็79เนาะค่ะ 997ฉายาปู่ตาพ่อกฐิน997เนาะค่ะเนาะ
ครับผม เป็น
ค่ะ
เป็น 70 ก็ได้ เบิ่งนะครับ
เอาเบิ่งเอา
71 จั่งซี้ก็ได้ครับ
<laughs> แล้วแต่โชคไผมัน
อืม ครับผม
แม่ครูขออวยพรให้ FC ซุผู้ซุคนมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันค่ะสาธุค่ะ
สาธุ ๆ ครับ
มันก็7 <coughs> นี่6
<chuckles> ครับ
6 7
<chuckles>
6 7ก็คือเนาะอยู่เนาะ
ครับ
สิเขียนเลขศูนย์ดีๆไว้ให้สิเป็น1ไทย 17 1 ไทยเป็นจั่งซี้เด้
มี 1 ไทย 1 ไทยบ่เลข 0เนี่ย ครับ อืม 1 ไทย
17ก็บ่แน่
อือ 17
นี่ล่ะ มันเลยเป็นโชคไผโชคมันค่ะ
ผม มาสังเกตนี่ พ่อสมจิตเลามาขับรถนี่นะ
แปลกอยู่เดะ
อืม
นี่ล่ะอันบัดนี้เด้อข้อยแฮ่งเฮ็ดได้7กับ2ยาย
เออ
7170 เนี่ยข้อยว่า 7170 นี่เข้าล็อกเลย70
เออ 71 70 <chuckles> เออนั่นเลขตัวนั้น
79 อันตราย
อืมครับ <laughs>
79ก็สิบ่ได้
เออ
จะให้กินข้าวบ่
ครับ <chuckles> หาพาเข้า หาพาเข้า ครับ สวัสดีครับ แอด ยิ้มก็ได้นำปัจจัยที่ FC ร่วมบุญมาครับ ขึ้นถวายปู่ให้แล้วครับเด้อ ครับ สำหรับแนวทางเนาะครับ ครับ ที่ FC เพิ่นมาสักการะกราบไหว้ปู่มาจากประเทศสวีเดนเนาะครับเนาะ ครับผม ปู่ให้ 16 ครับ 16 ครับ ปู่บอกว่างวดนี้สร้างเสยเบิกบุญได้ 60 แม่ครูก็เบิกบุญได้หลายหลาย 60% สุกๆ มันๆ นำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้แอดยิ้มก็ขอให้สุกๆ มันๆ สำหรับลายเซ็นปู่ครับ ยิ้มเบิ่งว่ามัน 97 เนาะครับ 97 บ่ 97 ก็ 70 71 ประมาณนั้นเนาะครับ สุกๆ มันๆ นำกันเบิดทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้แอด ยิ้ม แล้วรวย กราบขอสวัสดีครับ